สวัสดีครับวันนี้ช่องบอยนกเขาใหญ่ มาต่อนกวันนี้นำเจ้าเพชรออกมา ล่าเชลยครับ ไม่รู้ว่าจะได้แต้มหรือเปล่าวันนี้ อาจจะเพชรขึ้นไว้แล้วครับ โอเค รอดูผลงานครับ ว่าจะได้แต้มหรือเปล่า ตอนนี้มีนกมาร่วมเจ้าเพชรแล้วครับ มีคารมอยู่ครับตัวนี้ ตีตะไลออกไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับเจ้าเพชร จัดเฉลยให้หนึ่ง แต้มแรกครับวันนี้ ไปครับเอาลง นี่ครับวันนี้ เจ้าเพชรจัดแต้มแรกครับ นี่ครับเฉลย มาครับ สวยไหม โอ้ นกยังเด็กอยู่ครับ แล้วก็ถือว่าสวยใช้ได้ครับมากดดูครับนะครับ เจ้าเพชรจัดการมัน เอา ลายสวยอยู่ครับ นะครับมีนกขันอยู่ตรงต้นงิ้วอีก เดี๋ยวขึ้นใหม่ครับ ขึ้นมาที่สองครับ หลังจากได้ตัวหนึ่งแล้ว <coughs> ตอนนี้เจ้าเพชรกำลังดึงอยู่ รอ นานมากครับเจ้าเพชรดึงไม่ลงสักที เจ้าเพชรอยู่ตรงนี้ครับข้างล่าง นกป่าอยู่ข้างบนครับ อยู่บนหัวเลยครับ เพชรดึงลงมาตัวหนึ่งแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นลูกนกหรือเปล่าครับเพราะมีลูกนกอยู่ สองตัวด้านบน แล้วก็ตัวเมียอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านนู้นครับตัวเดียว นี่ครับ ตัวเมียอยู่นี่แล้วลูกนกอยู่สองตัว มีตัวหนึ่งข้างล่างบินขึ้นมาเหยียบไม่รู้เสียงไหนครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวไปปลดกันครับที่สองของเจ้าเพชรครับวันนี้ เจ้าเพชรจัดให้ครับ นี่ครับน่าจะเป็นลูกนกนะครับ ลูกนกเพิ่งขึ้นใหม่โอ้ลายคอยังไม่เต็มเลย นะครับปลดออกครับ ลูกนกนะ ลายคอยังไม่เต็มเลยฮะเพชร เพชรไม่เล่นเด็กครับโอเค เดี๋ยวเก็บครับเดี๋ยวขึ้นหมายใหม่เอาเพชรเอาจิกใหญ่เลยวะ เอาจิกมัน จิกมัน เอา เอาเลย ตีใหญ่เลยโอ้จิก ถอนขนเอา โอเคครับเดี๋ยวขึ้นหมายใหม่ครับ ตรงนู้นครับ ครับสรุปคลิปวันนี้เจ้าเพชรจัดให้2แต้มครับ นี่ครับ จะได้2แต้ม มีลูกนกตัวหนึ่งแล้วก็ อีกตัวหนึ่งไม่รู้เสียงไหนครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมา เจอกันใหม่ครับวันนี้ แดดร้อนมากครับ นี่ครับเจ้าเพชร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องบอยนกเขาใหญ่หน่อยนะครับ ช่องน้องใหม่ คลิปนี้ก็ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เพราะเพิ่ง หัดทำช่องใหม่ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะพัฒนาช่องให้ดี ขึ้นกว่าเดิมครับ นี่ครับเฉลย โอเคครับ ไปเจ้าเพชร ขออนุญาตกลับบ้านไปพักผ่อนนะครับ ไปเพชรพักผ่อน นะครับกลับมาถึงบ้านแล้ว ขออนุญาตเอานกเฉลย2ตัวนี้นะครับ เข้ากรงรวมก่อน ร้อย ในกรงตัวนี้ก็มี กรงรวมมีอยู่3ตัวครับ เอาลงมาตกใจ ขออนุญาตวางโทรศัพท์ก่อน เข้ากรงมาที่เรียบร้อยครับ